สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ เท่าไหร่แล้วอะที่3ใช่ไหมที่เราเปิดมาแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นคลิปที่4แล้วนะคะในสัปดาห์ที่4แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครูจะนำแบบฝึกหัดนะคะมา ค่อยๆนำเสนอค่อยๆสาธิตให้ดูนะคะว่า เราจะออกสอบอะไรบ้างจะพยายามสอนแล้วก็ให้ ได้มากที่สุดนะคะในคลิปแต่ละคลิปนะคะสืบเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะมีวันหยุดใช่ไหมเดือนธันวา วันนี้ครูอัดคลิปวันที่2ธันวามันจะมีวันหยุดตั้งแต่วัน นี้วันที่2วันที่3วันนี้วันที่2วันที่3วันศุกร์4เสาร์5อาทิตย์6จันทร์วันจันทร์หยุดแล้ว นะคะวันอังคารพุธพฤหัสวันศุกร์หยุดอีกแล้วมันจะเริ่มแบบหยุดเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ใกล้จะสอบนะคะเราจะสอบวันที่23ธันวาดังนั้นแล้วเนี่ย ถึงจะเป็นวันหยุดแต่ว่าคลิปของเราเนี่ยมันก็ยังดำเนินต่อไปเนาะมันก็จะไม่ได้หยุดไปตามดังนั้นแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เรื่อยๆเลยในช่วงที่นักเรียนแบบว่า พร้อมสะดวกกี่โมงกี่ยามนักเรียนก็เปิดคลิปครูได้เลยนะคะมันก็ยังจะเป็นข้อดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านักเรียนบางห้องเนี่ยก็คือเรียนออนไลน์กันทั้งห้องเนาะ ก็สามารถที่จะเรียนได้โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาดูตัวอย่างที่1กันเลยดีกว่า ตัวอย่างที่1เนี่ยเขาให้ข้อมูลมาใช่ป่ะเขาบอกว่าข้อมูลอันนี้มันเป็นข้อมูลที่บอกความสูงนะคะหน่วยเป็นเซนติเมตรของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะคะข้อนี้เขาบอกว่าให้เราสร้างแผนภาพต้นและใบเนาะของความสูงของนักเรียนกลุ่มนี้ใช่ไหมคราวนี้เนี่ยการสร้างแผนภาพต้นและใบเนี่ย step ที่1เราต้องดูว่าค่าอะไรที่น้อยที่สุดและค่าอะไรที่มากที่สุด ค่าที่น้อยที่สุดในช่องนี้นะคะก็คือ137ค่าน้อยสุดเป็นค่าน้อยสุดเนาะค่าที่ มากที่สุดก็คือค่า183เป็นค่าที่ มากที่สุดแล้วเราก็มาพิจารณากันนะคะ แผนภาพต้นและใบเนี่ยถ้าในกรณีที่มันเป็นหลักร้อยเนี่ย ให้ลำต้นเนี่ย มันมี2หลักก็คือหลัก10กับหลักหน่วยได้เลยโดยพิจารณาที่หลัก เนี่ยค่ะที่หลัก10กับหลักร้อย ของตัวเลขนะว่ามันมีตัวเลขอะไรบ้างที่เราเห็นด้วยตาเปล่าก็จะมี130ใช่ไหม140 150 160มีไหม160ไม่มีใช่ป่ะแล้วก็จะเป็น170ไปเลยเนาะแล้วก็180แต่เวลาแล้วก็180ตรงนี้แต่เวลาที่เราเขียนเนี่ยเราควรต้องเรียงลำดับดังนั้นแล้ววิธีการเราสร้างแผนภาพต้นใบได้ดังนี้เลยค่ะ ให้ step ที่1เราพิจารณาว่ามันมีตัวเลขอะไรบ้างมันก็จะมีตั้งแต่13ใช่ไหม 13 14 15 16 17และสุดท้ายก็คือ18แล้วเราก็พิจารณาค่ะว่า13เนี่ยมีตัวอะไรบ้างตัวที่น้อยที่สุดคือ137เพราะฉะนั้นหลักหน่วยให้เราใส่แค่หลักหน่วยที่มีที่เราเห็นลงไปใน ส่วนที่เป็นใบถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นตัวที่1ครูขอใช้สีแดงสีชมพูแทน สีเขียวดีกว่าแทนตัวเลขที่เป็นเลข3นะก็จะมี137เพราะฉะนั้นครูใส่เลข7 137อยู่ตรงนี้อีกใส่เลข7นะคะ หลังจากนั้นก็จะมี138แล้วก็139ใส่เลข9ตามลำดับแปลว่าถ้ามันมีข้อมูลที่ซ้ำกันอยู่เราก็ใส่ซ้ำกัน2ครั้งได้เลยไม่มีปัญหานะคะ ในข้อมูลถัดมาก็จะเป็นเลข4เลข4ขอให้เป็นสีเหลืองละกันนะคะ สีเหลือง สีเหลืองแบบเข้มๆหน่อยชัดๆหน่อยนะคะให้สดใส สีเหลืองเลข4มีอะไรบ้าง ก็จะมี103 143ใช่ไหมมีหลักหน่วยที่เป็นเลข3มีหลักหน่วยที่เป็นเลข3อีกไหม มีนะคะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเลข4เนาะอยู่ตรงนี้นะคะ เลข4มีอีกไหมหาดูสิ ไม่มีแล้วก็จะเป็นเลข5ไปเลยอันนี้ทำไปพร้อมๆกันนะคะแต่ว่าครูก็ทำไปครูก็ได้ทำไว้บ้างแล้วแต่ว่า มันก็ต้องกลับมาทำใหม่เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาหาใหม่ นะคะ มันก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้มันดูไม่ค่อยชัดเลยขอให้เข้มกว่านี้หน่อยละกัน นี่น่าจะพอได้ นะคะ ครูว่านักเรียนน่าจะพอมองเห็น ถ้าให้ผสม มันก็จะเป็นเลข3 4 5 5 6แล้วก็แปะตามลำดับแบบนี้คราวนี้150มี อะไรบ้างเราก็มาพิจารณาดู นะคะ150ขอให้เป็นสีฟ้าละกันนะคะ150ก็นี่เลยเห็นชัดเจนที่สุด151มีหลักหน่วย152ใกล้ลงมาเลยนะคะ แล้วก็เป็น154มี154ไหมมีอีกมีเห็นไหมคะแล้วก็เป็น158 55ก่อนเนาะ55แล้วก็158อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นปะเนาะ160ไม่มีเราไม่ใส่นะคะ170ครูขอแทนให้เป็นสีม่วง170ก็จะมีตั้งแต่171ใช่ปะ แล้วก็เป็น172แล้วก็เป็น173เห็นไหมคะ175 175สุดท้าย180ขอแทนเป็นสีชมพู180ก็จะมีตัวนี้ก็คือ0ใช่ไหมแล้วก็ ขออภัย แม็กไม่ใช่103ไม่ใช่183แต่แม็กเป็น185ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นแม็กนะคะ เราก็จะเป็น5เวลาอ่านนะคะเวลาอ่าน ก็จะอ่านแบบนี้137 137 138นี้ความถี่จะอยู่ที่ไหนความถี่จะอยู่ที่จำนวนใบนะคะก็จะมี จำนวนสมาชิกจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 25คนนะคะ โอเคคราวนี้เราพอเราได้มาปุ๊บ เราก็เอามาตอบคำถาม เขาถามว่านักเรียนที่มีความสูงมากที่สุดในกลุ่มนี้คิดเป็นกี่เซนติเมตรเราก็ดูที่ค่าอะไรได้เลยคะค่าแม็กได้เลยก็คือตัวสุดท้ายตรงนี้ก็คือตอบไปเลยว่า185เซนติเมตรนั่นเองนะคะ หรือจะตอบว่านัก เรียน ที่สูง สุด คืออย่างนี้ก็ได้ นะคะตอบบรรยายไปข้างหน้าก็ได้หรือไม่ตอบก็ได้เป็นตัวเลขเฉยๆก็ได้นะคะ ข้อ3นักเรียนที่สูงตั้งแต่150ถึง159ในกลุ่มมีกี่คนเราก็ไปดูในช่องที่เป็นช่องนี้ถูกต้องไหมคะเราก็นับจำนวนคนได้เลยก็จะมี1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6คนนั่นเองเราก็ตอบเลยค่ะว่า6คนนะคะ แล้วก็นักเรียนใน ศูนย์ที่ สูง160จนถึง169มีกี่คนสรุปว่ามีไหมคะ มันไม่มีถูกต้องไหมมันเป็นว่างๆคือมันไม่มีตรงนี้นะคะดังนั้นแล้วก็เราก็ตอบไปเลยว่า ไม่มี ลายมืออีกแล้วครับท่านขออภัยนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะโอเคเนาะเห็นไหมคะนักเรียนว่าถ้าเราสร้างแผนภาพต้นใบได้มันก็จะง่ายขึ้นมันก็จะเป็นการนำเสนอที่ง่ายขึ้นเหมือนกันนะคะอ่ะต่อมาค่ะเขาบอกว่ามีข้อคนไข้เนี่ยที่เป็นไขมันในเลือดเนี่ย ระดับไขมันในเลือดของคนไข้เนี่ย30 คนเป็นดังนี้โอ้โหนะคะแล้วเขาก็บอกว่า30 คนนี้ให้เขียนแผนภาพ ต้นใบ เราก็ต้องมาพิจารณาว่าข้อมูลอันไหนน้อยสุดอันไหนมากสุดใช่ไหม ข้อมูลที่เราเห็นค่าที่มากที่สุด ค่าที่มากที่สุดค่าที่น้อยที่สุดอยู่ตรงนี้ อันนี้ค่าที่น้อยที่สุด ส่วน ตรงนี้เป็นค่าที่มากที่สุดใช่ไหม ต้องเช็คดีๆโอเคใช่ นะคะ ตรงนี้นะคะ แสดงว่าอะไรแสดงว่ามีตั้งแต่120ไปจนถึง200ถูกต้องไหมดังนั้นแล้วเราก็ไล่เลยค่ะไล่ลงไปในส่วนของแผนภาพต้นใบได้เลยนะคะมันก็จะเป็น ตารางแบบนี้นะคะ ไล่เลยก็ตั้งแต่12 13 14 15 16 17 18 19และ20ตามลำดับครูขอ เขียนให้มันแบบเล็กๆหน่อยละกันเนาะเพื่อความแบบว่า เวลาที่เรา สร้างเนี่ย มันจะได้ ชัดเจนนะคะ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลลงไปเหมือนเดิมเราก็ดู12มีอะไรบ้างมันก็จะมี8ใช่ไหม8 9และ9เนาะ13ก็จะมี0 7 7 9ครูขอเขียนรวดเดียวไปเลยนะคะ นี่มันก็จะเป็น130ถูกปะล่ะ130 130 7 130 130 137 137แล้วก็139อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้เห็นไหมคะนักเรียนก็จะไล่เขียนไปเขียนไปแบบเขียนไปอย่างเงี้ยเขียนไปตาม step ที่เราดูนะคะครูขอเขียนทั้งหมดไปเลยนะคะเพื่อความรวดเร็ว4แล้วก็จะมี0 1 3 4 4 6 6 8และก็9 150เนี่ยถือว่ามีช่วงตั้งแต่150ถึง159เนี่ย เยอะสุดเลยนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็น1 2 4 5 160นะแล้วก็จะเป็น3 4 5 อันนี้ก็จะเป็น 0 3 4 นี่ก็จะเป็น 6 และ 6 ตามลำดับนั่นเองนะคะ นักเรียนขามันไม่ได้ยากเลยเห็นไหมคะ เวลาอ่านก็อ่านเหมือนเดิม ก็คือคนที่ 1 ก็คือ110 128 129 129 130 137 137 139 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนถึง206 คนนั่นเองนะคะ คราวนี้เราก็มานับดูว่าข้อมูลที่เราเขียนลงไปนั้นเท่ากับจำนวนหรือเปล่า ก็คือหมายความว่าเราตกหล่นอันไหนหรือเปล่า เราก็มานับด้านที่มันเป็นส่วนของใบดูว่าได้เท่ากับ 30 หรือเปล่านะคะเริ่มนับเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 และ 30 โอเค ถือว่าครบนะคะ คราวนี้เนี่ย เราก็มาดูว่าระดับไขมันในเลือดที่มากที่สุดของคนไข้กลุ่มนี้เท่ากับเท่าใด เราก็มาดูได้เลยค่ะ ค่าที่มากที่สุดคือตรง ขออภัย คือตรงนี้ถูกไหมคะ คือตรงนี้เป็นค่าที่มากที่สุด ดังนั้นแล้วก็ ตอบได้เลยว่าเท่ากับ 206 นั่นเอง คราวนี้เขาถามหาว่ามีคนไข้กี่เปอร์เซ็นต์ที่มีระดับไขมันในเลือดสูงกว่า 170 เราต้องมาดูว่าในส่วนของ 170 อ่ะมันมีทั้งหมดกี่คน แปลว่าเราจะต้องเอาข้อมูลในส่วนตั้งแต่ตรงนี้ทั้งหมดถูกต้องไหมคะ คือสูงกว่า 170 ก็คือตั้งแต่ 170 ขึ้นไป มันก็คือข้อมูลตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราดูก่อนว่าจำนวนคนอ่ะมันมีกี่คน เราก็นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 จำนวนคนเนี่ยมี 8 คน นะคะ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือเอา 30 ก็คือจำนวนทั้งหมดคูณด้วย 100 นะคะ มันก็จะได้ ประมาณ 20 เท่ากับ 26.67% นั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบว่าเป็นการคิดร้อยละโดยแบบเบสิกทั่วไปเลยนะคะ แล้วเขาถามว่าคนไข้ส่วนใหญ่มีระดับไขมันในเลือดอยู่ช่วงที่เท่าไหร่ เราก็รู้แล้วเราเห็นค่าตัวเลขออกมาแล้ว มันเป็นความถี่ที่ชัดเจน เราก็สามารถตอบได้เลยนะคะ ก็คือ 150 ถึง 159 นั่นเอง นักเรียนขา นักเรียนเห็นไหมคะว่าแผนภาพต้นใบมันไม่ได้ยากเลย เอาจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยนะคะ นักเรียนลองฝึกทำดูเนาะ วันนี้นะคะขอเฉลยอีกสักหนึ่งข้อแล้วกันนะคะ เป็นการสร้างแผนภาพจุดไม่ได้ยากเนาะเขาบอกว่าร้านค้าออนไลน์แห่งหนึ่งมีนโยบายการรับประกันความพึงพอใจ โดยลูกค้าสามารถส่งคืนสินค้าเพื่อรับเงินคืนเต็มจำนวน ถ้าข้อมูลจำนวนสินค้านะคะที่เป็นชิ้นเนี่ยที่ลูกค้าส่งคืนในแต่ละวันระยะเวลา 30 วันแสดงได้ดังนี้ 55 94 อันนี้เป็นข้อมูลที่มันแบบว่าเก็บมาแบบสเปะสปะนึกภาพออกไหม การที่เราจะเอาข้อมูลเชิงปริมาณมาจัดเรียงลำดับเนี่ยเราต้องเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อนนะคะ step ที่ 1 พอเราเรียงลำดับข้อมูล พอเราได้ลำดับข้อมูลปุ๊บเราก็เริ่มเรียงเลยนะคะมันก็จะมี2 3เอาใหม่2 3 3 3 4 4 4 5 5 5 5ก็จะเป็น6 6 7 7 7 8 8 8 9 9 9 12 13 14 15 16 19แล้วก็22ไหนขอครูขอนับหน่อยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้มี30ถูกต้องไหมเพราะมันมีแถวละ13บรรทัดครูขอนับตรงนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 1 8 8 2 16 8 3 24 25 26 27 28 29 30โอเคครบนะคะข้อมูลครบข้อมูลนี้ผ่านการเรียงลำดับมาเรียบร้อยแล้ววิธีการหาแผนภาพจุดนะคะที่เขาบอกว่าให้ตรงเขียนแผนภาพจุดแผนภาพจุดอย่างที่เคยพูดวิธีการที่นำเสนอข้อมูลเขาใช้เส้นจำนวนเนาะเป็นหลักเราก็มาดูว่าเส้นจำนวนเนี่ย มันสตาร์ทที่เลขอะไรมันสตาร์ทที่เลข2ใช่ไหมคะแล้วมันก็ไล่ไต่ระดับเพิ่มขึ้นไปทีละ1ดังนั้นแล้วการที่จะสร้างเส้นจำนวนให้สวยงามครูขอเริ่มที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะพอเอาใหม่ขออนุญาต ลบแล้วสร้างใหม่เลยแล้วกันนะคะ โอเค ขอสิ้นสุดแค่ 22 ตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้อมูลที่น้อยที่สุดคือ 22 เนาะอ่ะพอเราได้อันนี้มาเสร็จปุ๊บให้เรา ทำไงให้เราจัดการดำเนินการในการสร้างแผนภาพจุดนะคะ สร้างแผนภาพจุดเราก็พิจารณาเลย อันเนี้ยตัวที่1คือ2ใช่ไหม2มี2อันแล้วก็เขียน2ไป2อ่ะ2จุดแบบนี้เห็นไหมไล่เลย3ก็3จุด1 2 3ครูใช้สีคนละสีกันนะสลับกันนะเพื่อนักเรียนจะได้แบบ มันจะได้ไม่ตีกันเนาะ4ก็มี4คนก็4จุด โอ้ขอโทษมี3จุดมี3คนก็3จุดนะคะ5มี4คนก็4จุดนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือจุดที่ครูกำลังสร้างนะคะ6มี2คนก็2จุด นะคะ7มี3คนก็3จุด นะคะ8มี3คนก็3จุดนะคะ9มี3คนก็3จุดนะคะ12มี1จุดเนาะ10ไม่มีเราเว้นเลยนะคะ13 1จุดนะคะ14 1จุดนะคะ15 1จุดนะคะ16 1จุดนะคะ19 1จุดนะคะแล้วสุดท้ายก็คือ22นักเรียนขาเวลาเรานับจุดเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าจำนวนมันก็จะเท่ากับจำนวนข้างบนจำนวนจุด อันนี้มันมี30คนเพราะฉะนั้นจุดก็ต้องมี30จุดเวลาเราเช็คเราก็นับเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29และ30นะคะแล้วหนูก็จะเห็นว่าความถี่เนี่ยมันเรียงลำดับไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็แจ้งจำนวนคนเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเนาะโอเคนะคะวันนี้ครูก็จะยกตัวอย่างแล้วก็สาธิตการแสดงวิธีทำให้เพียงเท่านี้นะคะ3ตัวอย่างในคลิปหน้านะคะก็จะมีการเฉลยแบบฝึกหัดที่เป็นแบบฝึกหัดตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่4และ5 6 7นะคะอีกประมาณ5ข้อนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย